สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการ์ดจอมาอธิบายกันให้ฟังอีกหนึ่งปัญหา ซึ่งนั่นก็คือ พี่ครับพี่ครับเวลาผมเล่นเกมเนี่ยทำไมการ์ดจอผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมการ์ดจอผมกินแค่นิดเดียวทำไมมันเป็นแบบนี้การ์ดจอผมจะพังหรือเปล่านะครับผมขอแยกตอบเป็น สอง กรณีนะครับกรณีแรกก็คือ ถ้าคุณเล่นเกมหรือโปรแกรมนั้นได้อย่างสบายใจอย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับผมเปิดเกมอยู่เกมผม ขึ้น ร้อยสี่สิบสี่ FPS ผมใช้จอ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เล่นเกมลื่นปกติหมุนเมาส์ทุกอย่างไม่มี frame drop ไม่มีอะไรลื่นจัดๆแบบนี้นะครับ แล้วการ์ดจอมันกินแค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ตอบได้เลยว่าไม่มีปัญหาเครื่องไม่พังไม่ใช่ปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ้าวก็มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันมันมันต้องวิ่งเต็มดิถูกต้องไหมนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับมันคือเปอร์เซ็นต์ของการใช้งานการ์ดจอเรานั่นเองนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้ทำงานเปิดอยู่เฉยๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือประมวลผลหนักมากทำงานเต็มกำลังเลยแบบนี้นะครับ แล้วทำไมมันทำแค่นี้นะเพราะว่าอย่างในตัวอย่างนี้นะครับเกมที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นเกม Left โฟร์ Dead ซึ่งมันเป็นเกมเก่ามากแล้วเป็น สิบ ปีแล้วนะครับมันก็ใช้กำลังของเครื่องแค่นิดเดียวในการประมวลผลเกมให้ลื่นๆได้ขนาดนี้นะครับซึ่งการ์ดจอรุ่นใหม่ๆมันแรงมากไงมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยพลังใช้แค่นิดเดียวมันก็ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วเปอร์เซ็นต์มันก็เลยขึ้นน้อยนั่นเองเกมก็ลื่นไม่มีปัญหาอะไรในกรณีนี้นะครับ หรือในกรณีที่สองนะครับการที่คุณเล่นเกมแล้วมันกระตุกแบบนี้นะครับแล้วการ์ดจอวิ่งไม่เต็มด้วยนะครับอันนี้คือมีปัญหาแล้วนะครับ ก็คือต้องไล่เช็คแล้วแหละว่าคุณลง driver การ์ดจอครบไหมลงถูกไหมลงโปรแกรมต่างๆครบไหมตั้งค่าในเกมถูกไหมอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมทำให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเครื่องเดิมของผมนี่แหละที่เล่น Left โฟร์ Dead ลื่นๆเมื่อกี้เล่นเกมยิงไข่กระตุกนะครับเพราะว่าผมไปถอน driver การ์ดจอออกแล้วก็มาเปิดเล่นเกมให้ดูนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันไม่มี driver การ์ดจอมันก็เลยเล่นกระตุกนั่นเองนะครับอันเนี้ยมีปัญหานะครับ ก็คือเนี่ยการ์ดจอวิ่งมาเต็มแถมกระตุกนะครับ สรุปสองกรณีง่ายๆนะครับกรณีแรกถ้าคุณสามารถเล่นเกมหรือทำงานต่างๆได้ลื่นปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่การ์ดจอมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่า โปรแกรมที่คุณใช้มันใช้การ์ดจอคุณแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเกิด คุณทำงานไม่ได้หรือเล่นเกมไม่ได้เล่นแล้วมันกระตุกอะไรแบบนี้นะครับแล้วการ์ดจอมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันเนี้ย เกิดปัญหาแล้วนะครับก็ลองไล่เช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ Twitch นะครับสำหรับวันนี้ เอ่อก็ก็เนี่ยแหละครับ ลง driver การ์ดจอก่อนครับขอไปลง driver การ์ดจอกลับเหมือนเดิมก่อนครับเล่นยิงไข่ไม่สนุกครับเอาจริง สี่ เอฟ พี เอส เนี่ย